SSK Channel สวัสดีค่ะ วันต่อวัน การเดินกับพระเจ้าเป็นการเดินวันต่อวันกับพระองค์ พระเจ้าไม่ได้ปรารถนาให้เราวิตกกังวลกับเรื่องราวในอนาคตมากจนเกินไป พระเจ้าจะเปิดเผยสิ่งต่างๆกับเราวันต่อวัน ตามน้ำพระทัยพระองค์ที่ดีเลิศกับเรา ในวันที่เราเจอทางทุกข์ยาก ผ่านหุบเขาเงาอันตราย มีปัญหารุมเร้ามากมายที่หาทางออกไม่ได้ ให้เราไว้วางใจพระเจ้า พระองค์บอกกับเราว่าอย่ากลัวเลย พระคัมภีร์อิสยาห์บทที่ 41 ข้อ 10 กล่าวว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะหนุนกำลังเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาแห่งความชอบธรรมของเรา ความรักมั่นคงของพระเจ้าจะติดตามเราทุกวัน และไปกับเราทุกที่ เมื่อเราอธิษฐานไว้วางใจพระเจ้า เราจะอยู่ในน้ำพระทัยพระองค์ มัทธิวบทที่ 6 ข้อ 34 กล่าวว่า เพราะฉะนั้นอย่ากระวนกระวายถึงวันพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีเรื่องกระวนกระวายของมันเอง แต่ละวันก็มีทุกข์พออยู่แล้ว หากวันนี้ท่านกำลังเหน็ดเหนื่อยกับสิ่งใดก็ตาม ท่านได้พยายามทำสุดกำลังของท่านแล้ว แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่คิดและวางแผนไว้ ให้ท่านคุกเข่าลงอธิษฐาน และมอบงานทั้งหมดไว้กับพระเจ้า และพระองค์จะมอบสันติสุขใจให้กับท่าน และนำพาชีวิตของท่านไปสู่น้ำพระทัยพระองค์ มัทธิวบทที่ 6 ข้อ 26 กล่าวว่า จงดูนกในอากาศ มันไม่ได้หว่านหรือเก็บเกี่ยว หรือสะสมไว้ในยุ้งฉาง แต่พระบิดาของท่านในสวรรค์ทรงเลี้ยงดูหมู่นก ท่านไม่ล้ำค่ายิ่งกว่านกเหล่านี้หรือ สุภาษิตบทที่ 10 ข้อ 4 กล่าวว่า มือที่เกียจคร้านทำให้ยากจน แต่มือที่ขยันขันแข็งทำให้มั่งคั่ง พระเจ้าเลี้ยงนกในอากาศ และมือที่ไม่เกียจคร้าน ขยันขันแข็งพระเจ้าประทานความมั่งคั่ง เดินกับพระเจ้าวันต่อวัน อธิษฐานไว้วางใจพระองค์ และพระองค์จะทำให้แผนการของพระองค์สำเร็จและเป็นจริงในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ